สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวขน ห้วยยางอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวขนกะสิมาตำข้าวปุ้นกินเนาะ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนบ่มีเวียกเฮ็ดสาวขนกะสิตำข้าวปุ้นกินหลิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มือใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนก็สิเว้าแบบบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งสาวขนสิตำข้าวปุ้นกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็สาวขนเอาหมากพริกกับหัวกระเทียมลงครกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนก็สิมาตำเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะสาวขนสิตำแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะสาวขนก็ปรุงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนก็สิเอาข้าวปุ้นลงไปเลยใส่เลย สาวขนก็สิยั่วๆๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่รู้ว่าสิแซ่บหรือบ่ สาวขนก็เฮ็ดกินผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่กินนำ แม่สาวขนเพิ่นบ่มักเนาะ สาวขนใส่หมากพริกสุกเพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก เพิ่นมักหมากพริกแห้งเพิ่นว่า เพิ่นก็จักหน่อยเพิ่นสิตำกินเองเพิ่นเพิ่นว่า แม่สาวขนเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากกินนำข้อยเนาะ สาวขนใส่หมากพริกดิบแล้วเพิ่นบ่มัก สาวขนก็ยั่วๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวขนก็สิมาซีมเบิ่งเนาะบัดนี้ ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง จางหน่อยหนึ่งสาวขนก็สิเอาปลาแดกมาใส่เนาะ สีสันตำข้าวปุ้นสาวขนก็สิเป็นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวขนบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดสีเพิ่นเลยบ่ได้แดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินนำสาวขนเด้อ มากินตำข้าวปุ้นนำสาวขนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สีสันโอ้ยแซ่บหลาย มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินตำข้าวปุ้นนำสาวขน แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง แต่สาวขนเฮ็ดใส่บักพริกสามหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้องกับเผ็ด บักพริกสาวขนซื้ออยู่ตลาดเพิ่นเลยเผ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่นาสาวขนบ่ได้ปลูกหมากเผ็ดเนาะพ่อพี่น้อง สาวขนซื้อเอาแต่สาวขนปลูกแต่ผักเนาะ พ่อสาวขนปลูก แซ่บ สาวขนกินตำข้าวปุ้นสาวขนก็สิกินแบบต่างข้าวเลยเนาะสาวขนก็ตำบักหลายๆหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มามาพ่อแม่พี่น้อง มากินนำสาวขนเด้อสาวขนกินคนเดียวนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะสาวขนก็กินแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ยัง ยังเหลือแต่ตอนหมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับตอนหมักนาวเนาะ แซ่บหลายเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง สาวขนก็สิพามาเบิ่งเลยเนาะว่าอยู่เฮือนสาวขนขายหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็สิเป็นหม้อเพอของสาวขนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่เห็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ควันไฟ อันนี้ก็สิเป็นเส้นข้าวเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเพอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ อันนี้แม่นเส้นร่อน อันนี้คือสิแม่นเครื่องปรุงของสาวขนเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้วยเนาะ อันนี้แม่นผักกินกับเพอเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นกระติกบ่อน โพมที่สาวขนใส่ ใส่เครื่องลูกชิ้นแม่นหยังแถวมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางในก็ สิมี สไลด์อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น หมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่ามาม่าแม่นหยังนี่แหละประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกโคมแม่นหยังนี่ก็มีเนาะ ไผ่โคมอันนี้ก็สิแม่นลูก ลูกไผ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิซอขีดหมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาทางนี้ก็น้ำตาล ชูรสเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ อันนี้ก็สิเป็นพรแม่นหยังนี่เนาะ นี่ก็สิแม่นหนังยางมัดผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แม่นพวกครีมทาผิวแป้งหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นนมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องขายอยู่เรือนสาวขนก็สิบ่หลายปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีอย่างละน้อย มาทางนี้ก็สิแม่นพวกขนมละเล็กละน้อยเนาะ นี่ก็สิเป็นขนมอมน้ำสาวขนก็ขายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นพลอยพัดหม้อเนาะ ก็สิมีส่ำนี้อยู่ในเรือนสาวขนกันเนาะพ่อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวขนแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวขนก็แม่นมือใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมีผิดพลาดแหน่ สาวขนก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง